เกิดอะไรขึ้น น้ำเพชรและอาไทอันฟอลโล่กันแล้ว งานนี้ชาวเน็ตแห่จับตารัวๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆ ต่างชื่นชอบเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับคู่ของน้ำเพชร อิสรีย์และอาไทกลมกิ๊ก ที่ได้คบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว อีกทั้งอาไทก็ยังเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ยอมรับว่าติดแฟนมาก มีทะเลาะกันบ่อยเป็นเรื่องปกติ พร้อมกับเผยอีกว่าอยากจะแต่งงานภายใน ห้า ปี และไม่ซีเรียสอยู่ก่อนแต่งกับน้ำเพชรแต่ทว่าล่าสุดค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อชาวเน็ตได้ทำการเข้าไปสืบเสาะจนได้พบว่าน้ำเพชรได้ลบรูปภาพคู่กับอาไทจนเกลี้ยงไอจี แต่ทางด้านอาไทยังมีภาพเหลืออยู่บ้างประปราย อีกทั้งยังได้ส่องดูผู้ติดตามค่ะ ปรากฏว่าน้ำเพชรและอาไทได้ทำการอันฟอลโล่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่ว่าเรื่องนี้จะเป็นมาอย่างไร หรืออาจจะแค่งอนกันเพียงเท่านั้นหรือไม่